แต่ยิงสู่สายให้ชายโยมเป็นทับชัน นะเอาขอเสียงนั้นคันมันลงเกิดแล้วให้ซื้อว่าผลสดีขอให้ชาวสีพีได้เรียกขานดอกน้ำคอม นะเอาเป็นเสียตกถึงห้องทางใดก็ตามสร้างผลสดีซื้อนี้ ให้น้ำคอ ว่าเก่าเดิม นะเอาขอหานั้นท่านมันมีลูกหน่อยให้เกิดก่อนเป็นชายขอให้มีบุญหลายเลื่อนกว่าคนทั้งคาย นะเอาหยามเมื่อปวดสดีเท่าภายหลังให้ได้เพื่อ ยามเมื่อป่วยถูกต้องให้นางน้อง ได้เพื่องบุญ นะ เอาขอหกนั้นคันมันมีทองแล้วให้ขนาดเสมอเหมือนอย่าได้มีดูนุ่นขันเลือกตัวว่าพ่อก่อยขอให้นาพี่เจียงเพียงกันสันกออย่าได้หนักห่วงทอง หานางน้องแต่ยังได้ นะขอเจ็ดนั้นคอยฉันตุ้มตั้งเสมอดังจุ่มทองเป็นที่ห้องของใสเต็งขึ้นเต็มเต้าขอให้นมของข้าขอให้นมของข้าปวดสดีฉันเก่าพี่เอ้ยผัวสีจากลูกสิดึงลูกเถื่อละจะมีได้มายันยาน นะจากคือคุณเจ้าบ้านละเมืองคนโลกลวมงามคือจุดหน่วยของ นมน้องกาดังการ นะ ขอแปดนั้นคอยเกียรสาเสร็จลบดูสะอาดจะได้มีแปดเปื้อนในใส่เรื่องดังเขา ขอเก้านั้นกาศิลาสีสันละคอยสีใสงามกาดังเสาสิบหายามเมื่อไว้ชลาแล้วในสีสันเหมือนเก่าพี่เอ้ยจะมีในบาลาถอย ขอสิบนั้นขอให้ข้าหน่อยปานโปรดเมืองมาโดดมีจิตใจบริสุทธิ์อันเลิศกว่าคุณทั้งทาย นะอาว่าจะได้นอนทานสิบประกันที่ฉันว่าขอพระองค์จงปาเส ประสาทให้ ท่านบ่ ได้จัง สี ปานางอ อพรนะ พระนางเทพวีได้รับพระปัจจัยจากคณะสัตว์ราชได้ปราสาทพระพรได้ปัจจัยหลังนะจึงรีบรับด้วยเกล้าเสาเทจางพอจากลามาบรรพาอำลาวรลงสู่คันธพรนัคราชได้สิ
อบตไปใส่แล้วโอ้ย อาบานี่กราบ บ่ได้รับก่อนเด้ออาบานี่นะกราบ นะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ มาตนะโมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต จาตุปัจจยานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกุลาจตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทินันจา ยาตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญสุทินัง วะ
เร็วๆนะ เราโทษบทก่อนนะเร็วๆนะ
หาน้ำมาจาก เอาอยากหน่อยทิ้งบ่
แพ้หน้ากัน